และสำหรับในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง EP นะคะที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็ประยุกต์เข้ากับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไกลแล้วก็มีผลอย่างมากกับชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการทำงานและแน่นอนค่ะงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเรื่องของงานสอบสวนเองก็เป็นงานที่หนักไม่น้อยเลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันคดีความต่างๆที่มีแจ้งเข้ามานะคะก็เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของงานสอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะมีการพัฒนาไปแบบไหนนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวแนนพาคุณผู้ชมมาติดตามรับชมกันนะคะแล้วก็จะมาเจาะลึกด้วยว่ามันจะมีผลดียังไงในการพัฒนาเรื่องของงานสอบสวนกันบ้างนะคะวันนี้แนนอยู่ที่สถาบันส่งเสริมงานสอบสวนนะคะแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านผู้บังคับการสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนค่ะท่านอยู่ในรายการกับเรานะคะพลตำรวจตรีชูศักดิ์ขนาดนิดผู้บังคับการสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนค่ะนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อประมาณช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาทางด้านของสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนเองเนี่ยแหละค่ะมีการจัดการสัมมนาขึ้นนะคะเพื่อระดมความคิดเห็นของพนักงานสอบสวนค่ะในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้กับงานสอบสวนนั่นเองคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานสอบสวนเป็นงานที่ยุ่งพอสมควรเลยนะคะท่านชูศักดิ์เพราะว่
ใช่ใช่เป็นงานค่อนข้างหนัก
ารับคดีมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการสอบปากคำผู้เสียหายรวมถึงคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีด้วยก็ต้องเรียกมาสอบถามสอบปากคำแล้วต้องมานั่งพิมพ์เอกสารบางคดีคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยติดตามข่าวเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหเอกสารอะไรบางทีมาเป็นชุดเป็นพันๆแผ่นอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางด้านของสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนเองเนี่ยก็เล็งเห็นนะว่าการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้มันมีส่วนสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องของวัตถุประสงค์ในการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในเรื่องของงานสอบสวนเนี่ยก็คือเป็นส่วนสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ ใช่ ใช่ครับคือที่เราจัดสัมมนาเนี่ยเราก็เชิญพนักงานสอบสวนที่นำเทคโนโลยี มาใช้ในการสอบสวนนะครับเพื่อมาระดมความเห็นแล้วก็เราก็นำความเห็นแล้วก็ความรู้ของพนักงานสอบสวนเนี่ยที่ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาปรับแล้วก็เราก็ทำโปรแกรมขึ้นมานะครับเพื่อจะสนับสนุน ในการสอบสวนให้พนักงานสอบสวนมีความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือมีความโปร่งใสเพราะว่าสิ่งที่ประชาชนให้การหรือส่งข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในระบบของตำรวจทั้งหมดนะครับซึ่งจะทำให้การสอบสวนมีความน่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
คือทีนี้แนนอยากจะรู้นิดนึงว่าความแตกต่างนะคะถ้าเรานำเทคโนโลยีมาใช้กับการสอบสวนในรูปแบบเดิมๆเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมคะ
ครับ อ๋อคือแบบเดิมเนี่ย เราจะเน้นที่จำนวนพนักงานสอบสวนนะครับว่าจะต้องมีเพียงพอต่อการรับคดีเพราะว่า ถ้าเดิมเลยเนี่ยเราใช้เครื่องพิมพ์ดีดสมัยผมนี่ก็ใช้โอลิมเปียนะครับฉะนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ว่าคดีเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ต้องใช้จำนวนพนักงานสอบสวนเท่าไหร่นะครับให้เพียงพอแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผลิตพนักงานสอบสวนได้ เท่าจำนวนคดีที่เกิดขึ้นนะครับอย่างโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยคดีอาชญากรรมเทคโนโลยีเนี่ยเกิดวันประมาณพันกว่าเคสนะครับจากที่เราเก็บตัวเลขมาตั้งแต่ปี 65 มีนา 65 จนถึงปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ามีเป็นล้านเคสแล้วนะครับ
อื้อฮือ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเราก็มีอยู่ประมาณทั่วประเทศเราที่รับคดีอยู่ก็มีอยู่ประมาณสัก 11,000 คนนะครับเราไม่สามารถที่จะ ทำได้ทุกคดี ได้หมดนะครับเพราะคดีมันเกิดเยอะมากฉะนั้นเราก็เลยต้องหาวิธีที่จะมาช่วยพนักงานสอบสวนในการที่จะ สอบปากคำพยานสอบปากคำผู้ต้องหาทำบันทึกแจ้งข้อหาเนี่ยให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งจากการที่เราได้สัมมนาและฟังระดมความเห็นของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะมีบางโรงพักเขาใช้ระบบ ChatGPT
ค่ะ
ใช้ Gemini มานะครับแล้วก็มาเขียนพร้อม เองนะครับเพื่อที่จะทำงานรวดเร็วขึ้นนะครับซึ่ง ก็พบว่าเนี่ยบางคนก็ทำงานได้เร็วขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยอย่างสภ.คลองหลวงหรือจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็มีการเขียนระบบขึ้นมาเพื่อรองรับนะครับที่จะ ช่วยพนักงานสอบสวนให้มีการสอบสวนได้เร็วขึ้นนะครับก็คือ จากที่เราต้องซักถาม ผู้เสียหายเนี่ย 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เสียเวลานั่งพิมพ์อีกนะครับก็จะเหลือสักประมาณสักคนหนึ่งก็ประมาณสัก20นาที
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็จะพูดนะฮะโดยใช้วิธีการ speech to text คือพูดแล้วให้ ระบบเนี่ยแปลงเป็นข้อความให้แล้วก็แปลงเป็นคำให้การให้นะครับซึ่งก็จะทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ย มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นครับ